สวัสดีครับนั่นนะวันนี้เรา จะตกไอ้ช่อนนะครับ หมายของเราก็จะมี เดี๋ยวจะพาไปดูหมายครับ เราก็จะตกโชว์เลยครับวันนี้ นี่ครับทุกคนครับ หมายน้ำขึ้นครับ ไปดูกันครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม้แรก ใหญ่ครับใหญ่ ไม้แรกครับ ไม้แรกครับมาแล้วมีไซโล อือหือ ไม้แรกมาแล้วครับ อือหือ มีโลครับ ไม้แรกวันนี้ อือหือ มีโลครับ มีไซโลครับ โอ้โห มีไซโลครับ มีไซโลครับ หมายแรกวันนี้โอ้โห โอ้โห หมายเดียวเลยครับ โอ้โหครับ หมายแรกวันนี้ อ๋อเต็มคำครับ หมายเดียวกัดครับทุกคน โอ้ไม้เดียวเลยครับนะนะเพิ่งลงมาเลยครับ ดูครับ ไม้เดียวครับ ไซโลครับตัวนี้ สุดยอดครับ